สวัสดีค่ะ วันนี้ช่วง Thailand I Love You นะคะ ดิฉันฐานุตราลีวิทยานนท์ค่ะ จะพาคุณนะคะไปทำความรู้จักกับสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 1 ที่แม่สอดจังหวัดตากค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเกือบ3 ปีแล้วที่สะพานแห่งนี้เนี่ยได้มีการปิดนะคะ เนื่องจากในเรื่องของสถานการณ์โควิด-19 ค่ะ แต่เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ วันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมานี้นะคะ สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 1 ก็ได้กลับมาเปิดใช้งานกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแน่นอนล่ะค่ะว่าในเรื่องของการค้าการขายการลงทุนนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการท่องเที่ยวระหว่างประเทศไทยกับเมียนมาเนี่ยก็ดูคึกคักนะคะ แล้วก็ครึกครื้นมากยิ่งขึ้น ซึ่งวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราต้องไปสอบถามความคืบหน้าเรื่องนี้กับทางพ่อเมืองจังหวัดตากกันนะคะ นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ว่า คือในเรื่องของสะพานค่ะ อาจจะต้องสอบถามนิดนึงหลังจากที่มันถูกปิดไปในช่วงระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมาแต่ปีใหม่ปีนี้ปีกระต่ายทองมีการเปิดการใช้งานขึ้นมาแล้ว บางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าสะพานตัวนี้เนี่ยอยู่ตรงไหนยังไงอยากให้ท่านผู้ว่าเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
จังหวัดตากนะครับเป็นจังหวัดที่มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศเมียนมาโดยเฉพาะบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับก็คืออยู่ที่อำเภอแม่สอด โดยพื้นที่ชายฝั่งทั้งหมดของจังหวัดตากที่มีอาณาเขตกับประเทศเมียนมาประมาณ500กว่ากิโลเมตรนะครับซึ่งเรามีด่านถาวรอยู่2แห่งก็คือด่านที่ได้รับอนุญาตคือสะพานแห่งที่1ซึ่งเปิดเมื่อวันที่12นะครับส่วน
ค่ะ ค่ะ
อีกแห่งก็คือสะพานแห่งที่2นะครับอันนี้ เป็นด่านถาวรแห่งที่2นะครับซึ่งตอนช่วงโควิดนะครับเราได้มีการปิดสะพานแห่งที่1เนื่องจากว่าเราต้องควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดนะครับแต่สะพานแห่งที่2เนี่ยเรายังคงเปิดใช้บริการในเรื่องของการขนส่งสินค้าได้อยู่นะครับอันนี้ขออนุญาตเรียนคร่าวๆครับซึ่งวันที่12ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการคุยระดับท้องถิ่นท่านผู้ว่าการจังหวัดของ
ค่ะ
MOD ประเทศเมียนมาในเรื่องการที่เราจะขอเปิดสะพานแห่งที่1ก็จนเป็นที่มาว่าเราได้มีการเปิดเรียบร้อยอันนี้เอาข้อมูลคร่าวๆก่อนครับ
ค่ะค่ะหลังจากที่มีการกลับมาเปิดด่านตรงนี้อีกครั้งหนึ่งในรอบ3ปีเนี่ยค่ะ สถานการณ์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นต่อไปทั้งในเรื่องของการค้าการลงทุนแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวค่ะท่านผู้ว่าคิดว่ามันจะไปในทิศทางไหนยังไงบ้างคะ
ที่ผ่านมานะครับตอนช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยจังหวัดตากเองอย่างที่นำเรียนก็คือเราได้เปิดเฉพาะสะพานแห่งที่2ใช้ในการขนส่งมูลค่าสินค้าของเราเนี่ยยังมีตกอยู่เดือนเดียวคือช่วงเดือนเมษาปีประมาณ63นะครับที่มูลค่าสินค้าตกหลังจากนั้นเนี่ยมูลค่าสินค้าของชายแดนที่ผ่านด่าน
ค่ะ
ที่แม่สอดสะพานแห่งที่2นะครับโดยเฉพาะปีเดี๋ยวผมขออนุญาตดูสถิตินิดนึงนะครับ ในปี
ค่ะ
2563 นะครับมูลค่าสินค้านำเข้าส่งออกนะครับอยู่ประมาณ 70,000 กว่าล้านนะครับพอมี
อืม
2514 เนี่ยเพิ่มเป็น 107,000 กว่าล้านในปี 65 ที่ผ่านมานะครับมีมูลค่าการค้าเนี่ยที่ผ่านเนี่ย
ค่ะ
132,000 ล้านครับซึ่งมันมีมูลค่าการ ค้าขายเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งเราก็พยายามที่จะเปิดสะพานแห่งที่1เพิ่มเติมเพราะเนื่องจากสะพานแห่งที่2เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการขนส่งสินค้าจากประเทศไทยไปประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
อืม ค่ะ
ก็จะทำให้เฉพาะสินค้าแต่เราต้องการส่งเสริมให้ มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งเสริมการค้าขายบริเวณชายแดนนะครับเราจึงขอทำเรื่องไปที่ทางประเทศพม่าเมียนมานะครับผ่านทางจังหวัดเมียวดีเพื่อจะขอเปิดสะพานแห่งที่1ครับซึ่งอยู่ในตัวเมืองของอำเภอแม่สอด ก็ได้รับความกรุณาจากทางรัฐบาล เมียนมาได้อนุมัติให้จังหวัด เมียนมาจังหวัดเมียวดีกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเราเปิดสะพานที่2นะครับซึ่งตอนนี้จากการที่มีการตรวจสอบนะครับตั้งแต่วันที่ 12 มกราคมขึ้นมาเนี่ยมูลค่าการค้าขายเนี่ยดีขึ้นมากนะครับโดยเฉพาะค้าขายในบริเวณชายแดนของอำเภอแม่สอดนะครับจากการสอบถามจากการสัมภาษณ์ร้านค้าต่างๆนะครับตอนนี้อย่างเช่นกรณีมีห้างสรรพสินค้าท้องถิ่นอยู่แห่งหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าเขาคาดการณ์ว่าเขาค้าขายได้มากขึ้นกว่าเดิมเท่าตัวเลยครับแต่ก็ถามว่าเยอะกว่าตอนสถานการณ์ก่อนโควิดไหมก็ยังน้อยแต่ว่าดีกว่าในช่วงที่3ปีที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัดครับ
ค่ะ ค่ะ อืมก็คือความสำคัญอย่างที่เรารู้กันตรงบริเวณสะพานแห่งที่1ตรงนี้ที่เป็นหน้าด่านตรงเนี้ยค่ะเวลาเราไปเที่ยวเราก็จะจำได้ว่าจะมีป้ายสุดประจิมที่ริมเมยต้องไปถ่ายรูปที่นี่ไปแวะตลาดที่นี่ ค่ะแล้วในเรื่องของการค้าขายหลังจากที่กลับมาคึกคักแล้วก็ เหมือนตัวเลขด้านการค้าในเดือนมกราคมแค่ครึ่งเดือนที่ผ่านมานี้นะคะท่านผู้ว่าดูจะดีขึ้นสินค้าที่จำหน่ายหลักๆแล้วก็ทำการค้าขายกันในเรื่องของ สองประเทศเนี่ยค่ะมีอะไรบ้างคะที่รู้สึกว่าจะติดอันดับ Top 3 ของสินค้าในการจำหน่ายระหว่างไทยกับเมียนมาเนี่ยค่ะ
คือถ้ามองในภาพรวมนะครับทั้งสะพานแห่งที่1แห่งที่2หรือแห่งที่2ที่ผ่านมาเนี่ยสินค้าส่งออกของประเทศไทยที่เข้าประเทศเมียนมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกโทรศัพท์พร้อมอุปกรณ์เครื่องโทรศัพท์พร้อมอุปกรณ์นะครับ เล็กพลาสติกครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องน้ำมันดีเซลน้ำมันปาล์มนะครับแล้วก็พวกปุ๋ยเคมีพวกนี้ส่วนต่างก็คือจะเป็นมูลค่าการ
อ๋อค่ะ
ส่งออกนะครับซึ่งมกราถึงธันวา 2565คือปริมาณแต่มกราถึงธันวา65ที่ผ่านมาสินค้าที่ผมนำเรียนเมื่อกี้นะครับมีมูลค่าประมาณ
ค่ะ
105,000 ล้านบาทนะครับส่วนสินค้านำเข้าจากประเทศเมียนมาเข้าประเทศเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับแล้วก็มีพวกโคกระบือ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็มีพวกเศษเหล็กที่ใช้แล้วแล้วก็มีพริกแห้งมีพืชผลทางการด้านการเกษตรส่วนใหญ่แล้วก็มีทางเรื่องของ เศษวัสดุพวกถั่วเขียวถั่วมันเนี่ยส่งมา
ค่ะ
มูลค่านำเข้าจากประเทศเมียนมาที่ผ่านด่านแม่สอดสะพานที่2ที่ผ่านมานะครับก็ประมาณ 26,000 ล้านครับถ้ารวมๆก็คือประมาณอย่าง 103,000 กว่าล้านอย่างที่ผมนำเรียนเมื่อกี้ครับตอนนี้สินค้า
ค่ะ
ที่นำเข้าส่งออก แต่พอเราเปิดสะพานแห่งที่1ขึ้นมาเนี่ยมูลค่าตรงนี้มันจะเป็นดีคือในเรื่องของเนื่องจากว่าจังหวัด ตากโดยเฉพาะอำเภอแม่สอดนะครับมีพื้นที่ ข้ามไปก็คือเป็นจังหวัดเมียวดีเนี่ยส่วนใหญ่
ค่ะ
พี่น้องประชาชนเมียนมาเนี่ยนิยมมาซื้อสิ่งของบ้านเราเพราะเนื่องจากบ้านเราเนี่ยมีสินค้ามีสถานที่ท่องเที่ยวมากกว่าเขาในเชิงของ
อืม
สิ่งอำนวยความสะดวกเช่นห้างสรรพสินค้าเนี่ยเข้ามา รวมทั้ง
ค่ะ
ซื้อสินค้าที่ ห้าง ต่างๆในท้องถิ่นของเราเนี่ยกลับไปใช้ฝั่งนู้นเนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งที่จะตอบว่ามูลค่าการค้าชายแดนที่จะส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนชาวแม่สอดเนี่ยถ้าเปิดสะพานที่1เนี่ยจะเห็นผลกระทบที่ชัดเจนในเรื่องของการค้าขายในเรื่องของการท่องเที่ยวในเรื่องของการให้บริการมากกว่าสะพานแห่งที่2มากมากขึ้นครับ
อืมค่ะส่วนในอย่างที่ท่านผู้ว่าบอกในเรื่องของสะพานแห่งที่2เนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการขนส่งเสียเป็นส่วนใหญ่แต่สะพานแห่งที่1ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีตรงนี้มันจะมีตลาดค้าขายทั้งคนไทยเองที่ขึ้นไปเที่ยวด้วยนะคะตรงจุดนี้ก่อนหน้านี้ค่ะท่านผู้ว่าในช่วงโควิดอะค่ะ3ปีที่ผ่านมาพ่อค้าแม่ขายเขา จะต้องมีการเคลื่อนย้ายหรือว่าจะต้องหยุดการขายแล้วเขาไปประกอบอาชีพหรือว่ามีการช่วยเหลือจากทางหน่วยงานราชการยังไงบ้างไหมคะสำหรับ ทางพ่อค้าแม่ขายที่ตลาดริมเมยตรงนี้อะค่ะ
ปกติตอนสมัยก่อนตอนที่เราเกิดสถานการณ์โควิดใหม่ๆริมเมยก็ต้องปิดตัวไปเป็นช่วงนะครับพอหลังจากที่สถานการณ์เราสามารถควบคุมได้ตลาดริมเมยก็กลับขึ้นมาแต่ก็การค้าขายก็ยังเงียบลงไปเยอะนะครับเพราะเนื่องจากว่า
ค่ะ
คนที่จะมาเที่ยวส่วนใหญ่ก็คือคนข้ามฝั่งไปมารวมทั้งในส่วนคนไทยเองก็เดินทางน้อยลงนะครับ
อืม ค่ะ
ทำให้ตลาดริมเมยเรายังคงต้องปิดแต่พอเปิดสะพานเมื่อวันที่ 12 เนี่ยเราเห็นการชัดเจนนะครับคนเริ่มคึกคักขึ้นนะครับตอนนี้ก็จะมีพี่น้องประชาชนจากต่างจังหวัดมาเที่ยวแม่สอดเพิ่มเติมด้วยแล้วก็ตอนนี้อากาศของบ้านเรายังมีอากาศเย็นอยู่ก็ทำให้การท่องเที่ยวทั้งคนไทยที่มาเที่ยวจังหวัดตากทางอำเภอแม่สอดอำเภอพบพระอำเภอแม่ละมาดเนี่ยก็ดีขึ้นนะครับในขณะเดียวกัน
ค่ะ
เมียนมาฝั่งนู้นเองเขาก็มาท่องเที่ยวเพราะเนื่องจากว่าคนเมียนมาเนี่ยมีความศรัทธาใน ศาลเจ้าพ่อพระวอของเราอยู่นะครับซึ่งอยู่ที่
อ๋อ
อำเภอแม่สอดเขาก็จะขอข้ามมาเพื่อมาสักการะตรงนี้ซึ่งตรงนี้ผมเป็นสิ่งที่สะพานแห่งที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการตอบโจทย์ให้กับ
ค่ะ
เศรษฐกิจของอำเภอแม่สอดกับชายแดนทางนั้น เพิ่มเติมแน่นอนเลยครับตอนนี้นะครับกรณีช่วงปิดเขาทำไง
ค่ะ
เนื่องจากว่ากรณีที่ผมนำเรียนก็คือด่านถาวรเรามีสะพานแห่งที่1แห่งที่2ช่วงเราปิดสะพานแห่งที่1นะครับยังมีกฎหมายอยู่ตัวหนึ่งก็คือเป็นกฎหมายศุลกากรนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเปิด ช่องทางอนุมัติ ท่าข้ามตามมติของ ตามกฎหมายของศุลกากรก็คือมาตรา 86 วรรค 2 สามารถขนส่งทางท่าข้ามธรรมชาติได้แต่ก็ต้องขออนุญาตทางกรมศุลกากรแล้วก็หน่วยงานความมั่นคงซึ่งตรงนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่เราจะส่งสินค้าเฉพาะสินค้านะครับผ่านช่องทางได้นอกเหนือทางอนุมัติตามมาตรา
ค่ะ
86 วรรค 2 ของกฎหมายศุลกากรนะครับตรงนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งช่วยที่เราสามารถค้าขายให้ได้จึงทำให้
อืม
มูลค่าการค้าขายของ ชายแดนที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเนี่ยไม่มีมูลค่าที่ลดลงเลยกลับเพิ่มขึ้นมากกว่า ช่วงมากกว่าก่อนที่โควิดด้วยซ้ำ
อืม
ก่อนที่
ค่ะ
สถานการณ์โควิดตอนนั้นสมัยนั้นนะครับประมาณสัก 61 62 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 70,000-80,000 ล้านเนี่ยครับ
ค่ะ
เกิดโควิดขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่ามันทำให้กับหัวขับหางนะมูลค่าเป็นแสนล้านครับเป็นแสนล้านแล้วเราโชคดีคือสะพานแห่งที่2เนี่ยที่เรายังคงเปิดอยู่ตอนนั้นน่ะก็ยังมีสินค้าที่เขาเรียกผ่านแดนนะครับก็คือขนจากประเทศ
<chuckles> อืม ค่ะ
ญี่ปุ่นสมมตินะครับเช่นกรณีรถมือสองกรณีจักรยานก็ส่งผ่านของเราไปด้วยจึงทำให้เรามีมูลค่าที่เป็นผ่านแดนอีกบางส่วนซึ่งถ้าเอามูลค่าผ่านแดนบวกกับชายแดนเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่า 200,000 ล้านนะครับตรงนี้ซึ่งมันเป็นมูลค่าค่อนข้างอยู่ในระดับต้นๆของประเทศเลยทีเดียวครับ
อืม ค่ะก็ถือว่าถึงแม้ว่าสถานการณ์มันจะดูวิกฤตแต่มันก็เป็นเหมือนกับโอกาสให้เรื่องของการลงทุนการค้าการขายยังเดินหน้าต่อไปได้เพราะมันมีช่องทางเพิ่มขึ้นแบบนั้นระหว่างที่พูดคุยกับท่านผู้ว่าไปก็มีภาพประกอบเห็น ความสวยงามแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดตากดูแล้วอยากไปมากๆเลยโดยเฉพาะเมื่อสักครู่เห็นในเรื่องของผลไม้มีหลากหลายมากเห็นบอกว่าล่าสุดเนี่ยค่ะจะมีในเรื่องของการขึ้นทะเบียน นะคะสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์กล้วยหอมทองพบพระใช่ไหมคะท่านผู้ว่าอันนี้มันมีความพิเศษโดดเด่นถึงขนาดที่
ครับ
เป็นสินค้าที่เป็น สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ยังไงบ้างคะพอดี ไม่เคยได้รับประทานสักทีกล้วยหอมทองพบพระ
เนื่องจากว่าพื้นที่ของอำเภอพบพระนะครับหรือเขตบริเวณใกล้เคียงเนี่ยพบพระอำเภอแม่สอดอำเภออุ้มผางอำเภอแม่ระมาดเนี่ยพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 600-700 กิโล 600-700 เมตรขึ้นไปเนี่ย จาก
ค่ะ
ทางหลักของทางเกษตรหรือทางต่างประเทศเขาบอกว่าจะเป็นพื้นที่ที่มีความสมบูรณ์จึงทำให้การปลูกพืชเนี่ยจะมีรสชาติที่ดีมีแร่ธาตุที่เยอะก็ปรากฏว่าก็มีบริษัทเอกชนกับพี่น้องประชาชนเนี่ยได้นำเอากล้วยหอมทองนะครับมาทดลองปลูกกันปรากฏว่าประสบความสำเร็จ ความปลูก เนื่องจากสภาพพื้นที่ที่อย่างที่ผมนำเรียนก็คือสูงกว่าระดับน้ำทะเล 600 เมตรขึ้นไปเนี่ยทำให้มีแร่ธาตุนะครับ มีครั้งหนึ่งเคยมีภาคเอกชนจากประเทศญี่ปุ่นนะครับมาหาตลาดหาสินค้าก็คือหากล้วยหอมทองเนี่ยปรากฏว่าเขาขอเข้ามาดูพื้นที่ปลูกที่อำเภอพบพระซึ่งผมได้มีโอกาสตามไปด้วยนะครับเขาเห็นดินที่พบพระเนี่ยเขาหยิบลงไปหยิบแล้วก็เขาทำมือโปรยเนี่ยเขาบอกนี่คือดินดีมากเขาเรียกแผ่นดินทำเป็นเรียกเป็นแผ่นดินทองเลยแปลเป็นภาษาไทยก็คือสามารถที่จะปลูกพืชอะไรได้ปรากฏจากที่เราปลูกแล้วปรากฏว่าเราประสบความสำเร็จเราก็เอาพืชตัวเนี้ยมาทดลองเขาเรียกออกตลาดสู่
ค่ะ อืม อืม ว้าว
ท้องตลาดปรากฏว่าที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับต้องการความต้องมีความต้องการของกล้วยหอมทองพบพระ เยอะมากนะครับถึงมีขนาดนำเข้าส่งออกเนี่ยไม่เพียงพอนะครับและที่ผ่านมาช่วงที่ประชุมเอเปกนะครับเราได้รับความนาจาก
อืม
ทางกระทรวงพาณิชย์โดยท่านสำนักงาน พาณิชย์จังหวัดตากแล้วก็เอกชนที่เกี่ยวข้องก็ได้มีการขึ้นทะเบียนตัวบ่งชี้ตัว GI ของกล้วยหอมทองก็ได้รับความนาผ่านการขึ้นรับรองแล้วก็เป็นผลไม้ ชนิดหนึ่งนะครับหรือเป็นอัตลักษณ์ซึ่งอยู่ในการประชุมเอเปกที่ผ่านมาด้วยแต่เราไม่ได้มีการประชาสัมพันธ์เพราะตอนนี้เรากระแสเราสู้ไอ้ปลากุเลาของที่ตากใบไม่ได้แต่จริงๆ
อืม <chuckles>
กล้วยหอมทองพบพระเนี่ยเป็นสินค้าตัวหนึ่งที่อยู่ในการประชุมเอเปกด้วยครับก็เลยทำให้
อ๋อค่ะ
เมื่อวานนี้นะครับก็ สักประมาณเดือนธันวาที่ผ่านมาเราก็ครบ 90 วันตามระเบียบของทาง GI ที่จะต้องประกาศให้มีการคัดค้านอะไรก็ผ่านเรียบร้อยแล้วแล้วก็เมื่อวานนะครับผมได้นั่งเป็นประธานในการประชุม ให้ความเห็นชอบอยู่ สองส่วนก็คือสองรายที่ขอจะใช้เครื่อง GI ของกล้วยหอมทองพบพระนะครับก็มีภาคเอกชนก็คือไร่ภักดีที่อำเภอพบพระกับบริษัท
อืม ค่ะ
TK Farm Holding นะครับก็อยู่ที่แม่สอดก็ขอใช้ตอนนี้ก็ผ่านเรื่องเรียบร้อยแล้วก็ กำลังส่งไปที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาเพื่อจะขอตัว GI มา ประทับไว้ตัวที่ผลิตภัณฑ์ของกล้วยหอมซึ่งกล้วยหอมที่ตากเนี่ยจะแบ่งเป็น3ส่วนส่วนเนื้อคือที่มีคุณภาพดีเนี่ยเราจะส่งออกไปต่างประเทศนะครับอันนี้จะมีลักษณะของ
ค่ะ ค่ะ
เปลือกบางแห้งแล้วก็เหนียวและหนึบนะครับกล้วย หอมทองที่พบพระเนี่ยมันจะ
อืมรสชาติจะหนึบๆกว่า
แล้วก็ออกมามันจะแห้งมันจะไม่เปียกแล้วก็ผิวเนี่ยจะสวยงามในกรณีที่ส่งออก
ค่ะ
ส่วนที่2ที่เป็นประเภทการลงมาเนี่ยก็จะคัดเกรดในกรณีรสชาติเหมือนกันกล้วยหอมที่เป็นถุงๆนะครับ
ใส่แพ็ก ค่ะ
เป็นแพ็ค ลูกละ5 บาท6 บาท7 บาท ในภาคเหนืออยู่ประมาณ 7-8 จังหวัดเนี่ยก็จะใช้กล้วยหอมของพบพระนะครับจำหน่ายนะครับ
อืม
ก็คือ ส่วนที่ 3คือกล้วยที่บางส่วนผลิตแล้วมันตกเกรดอย่างเช่นรูปไม่สวยหรือมันบิดๆเบี้ยวๆเงี้ยก็จะมีภาคเอกชน2รายที่เมื่อวานก็จะทำเป็น
ค่ะ
snack หรือเป็นชิปก็คือของทานเล่นนะครับ
ค่ะแปรรูปเสีย
ของไร่พัก แปรรูปเป็น snack เป็นชิปของ ไร่ภักดีที่ผลิตกล้วยหอมทองเนี่ยก็จะขายในประเทศส่วนของ TK Holding TK Farm Holding เนี่ยเขาจะผลิตขายส่งต่างประเทศอย่างเดียวก็คือเป็น snack เป็นชิปนะครับวันหลังถ้ามีโอกาสเชิญ
อืม
เดี๋ยวผมจะพาลงส่งไปให้ชิมดูอันนี้ถือว่าเป็น
ได้เลยค่ะ
สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าด้านเกษตรในพื้นที่นะครับตอนนี้จังหวัดพยายามจะส่งเสริมในเรื่องการจด
อืมค่ะ
GI สินค้าหลายตัวตัวแรกที่เราผ่านก็คือโคกหินของ บ้านตาก
ค่ะ
โค
ครกหินอืมค่ะ
กหิน เนี่ยเราได้ผ่าน GI แล้วนะครับโคกหินของที่นี่จะเป็นลักษณะของเราผลิตโคก จำหน่ายได้ อันที่สองเนื่องจากสภาพพื้นที่ของเราเนี่ยมีความเหมาะสมมีหินตอกหินตัวที่สองคือตัวแป๊ะจ่อแป๊ะจีที่เราเป็นตัว เป็นตัวอ่อนนะครับตัวนี้ก็ได้ผ่าน
ค่ะ
GI แล้วนะครับผ่าน GI เรียบร้อยแล้วจะมีอยู่ที่ตากนะครับที่ แป๊ะจ่อเกี่ยวที่เข้ามากินนะ เป็นพืชชนิดหนึ่งอยู่ในท้องถิ่นของทางจังหวัดตากนะครับ ปีหนึ่งจะเก็บได้ครั้งเดียวนะครับแล้วเราก็มา
ค่ะ อืม
นะครับทำเป็นทอดแล้วก็ ใส่เกลือนิดหน่อยแล้วตอนหลังก็คือเพิ่มมูลค่าก็เป็นเคลือบวาซาบิในนี้ครับตรงนี้
ค่ะนี่เลยนี่เลยแหมเห็นภาพแล้วก็อยากรับประทานเลยนะเนี่ย
ตัวที่สอง กำลังได้ตัว GI ตัวที่สามคือกล้วยหอมโคกฟ้าเนี่ยครับที่เราเป็นตัวสามตัวแล้วที่เราพยายามสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผู้ประกอบการกับผู้ผลิตนะครับสินค้าตรงนี้ถือว่าเป็นการส่งเสริมของ
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
ส่วนราชการแล้วก็พี่น้องประชาชนผู้ผลิตสินค้าตรงนี้อยู่ในตากด้วยครับจะได้
ค่ะ
มองว่าเราผลิตสินค้าแล้วมีความปลอดภัยมีเป็นอัตลักษณ์สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ว่าผลิตที่ไหนอย่างไรครับ
ค่ะอาในเมื่อบอกว่าเป็นเรื่องของการ ท่องเที่ยวเรื่องของการหาของกินอร่อยๆ Thailand I Love You เลยจัดให้นะพาไปทำความรู้จักกับของดีของเด่นของจังหวัดตากก่อนมีกล้วยหอมพบพระนะคะถ้าไปต้องลองไปหารับประทานดูนะคะมีถั่วอันนี้นะคะที่ขึ้นให้ดูอยู่นะคะเป็นภาพตรงนี้แล้วก็ครกหินบ้านตากอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้ GI เรียบร้อยแล้ว
และยังมีหลายตัวที่เราจดเพิ่มนะครับ
นะคะท่าน มีอีกใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ครับ ข้าวเหนียวดำลืมผัว ต้นกำเนิดเขาข้าวเหนียวดำลืมผัวจริงๆเกิดที่อำเภอพบพระเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่ากินแล้วผัวจะเลิกเพราะเนี่ยกินแล้ว
ค่ะ อ๋อ <chuckles> ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ปรากฏลืม กินเพลินๆอ่ะ
ลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดเลยอร่อยจัด
ความอร่อยของข้าวตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของอะโวคาโดตากนะครับ
ค่ะ
อะโวคาโดของที่ตากเนี่ยเป็นพื้นที่ที่สามารถปลูกอะโวคาโดได้เยอะเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่มีความเหมาะสมอย่างที่ผมนำเรียนไปแล้วก็คือเรื่องสภาพที่ดินมีความเหมาะสมมีความสมบูรณ์
ค่ะ ค่ะเรื่อง
ตอนนี้เรากำลังจะจด GI อะโวคาโดนะครับแล้วก็จะได้
อืม
ส่งเสริม ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าจังหวัดตากมีหลายตัวแล้วก็อีกตัวนึงคือกาแฟ อาราบิก้าของที่ดอยมูเซอร์อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็น
ค่ะ
อัตลักษณ์อย่างหนึ่งซึ่งมีความเป็นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 9 ท่าน มาเยี่ยมประสบนิกรนะครับแล้วก็ท่านก็มีดำริพระราชดำรัสว่าเราจะปลูกอาราบิก้าที่ดอยมูเซอร์อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถที่เราจะจด GI และจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้ได้ด้วยนะครับตอนนี้ก็พยายามกำลัง
อืม
อย่างจะมีรูปอย่างที่เราได้เห็นใน จอภาพนะครับก็คือพระองค์ท่านเสด็จและท่านเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเขายังขาดในเรื่องของอาชีพท่านก็ส่งเสริมและเป็นต้นกาแฟอาราบิก้าต้นแรกที่ปลูกในที่ตากอยู่ที่นี่ครับเรากำลังส่งเสริมนี้อยู่
ค่ะ อืม
แล้วกาแฟที่นี่จะเป็นกาแฟรสชาติดีเหมือนกันครับ
ค่ะฟังแล้วก็รู้สึกเลยนะคะว่าด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านเนี่ยตั้งแต่กาแฟต้นแรกที่ส่งเสริมชาวเขาก็ยืนยาวมาถึงณเวลานี้วันนี้ให้ชาวบ้านเขาได้มีอาชีพแล้วตอนนี้พูดถึงเรื่องของกาแฟนี่เป็นที่นิยมด้วยคนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่จะรับประทานกาแฟเป็นหลักตื่นเช้าก็หิ้วกาแฟกันคนละแก้วแล้ว นะคะท่านผู้ว่าคะแหมเสียดายจังเลยวันนี้รู้สึกว่าเวลาน้อยไปนะเรายังคุยกันไม่ครบทั้งจังหวัดตากเลยนะคะได้แต่เรื่องของกินก่อนแล้วกันเรียกน้ำย่อยนะคะในเรื่องของ อาหารที่เป็นเอกลักษณ์หลักๆของตากแล้วก็ก่อนหน้านี้ที่พูดกันไปเรื่องของการเปิดสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่1ที่กลับมานะคะทำให้คาดว่าเรื่องของเศรษฐกิจจะฟื้นตัวเร็วๆนี้แน่นอนใช่ไหมคะท่านผู้ว่าใช้เวลาประมาณสักเท่าไหร่ดีในความคาดหวังอะค่ะ
ผมคิดว่าในเดือนนี้นะครับจะเป็นเดือนที่เป็นความหวังของจังหวัดตากโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่อยู่ชายแดนนะครับจะได้ทำมาค้าขายกับประเทศเพื่อนบ้านในขณะเดียวกันสถานการณ์โควิดเราก็สามารถควบคุมได้นะครับ จากการค้าขายแล้วจะนำมาซึ่งในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในเรื่องของการศิลปวัฒนธรรมก็เราจะมีการส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวนะครับเราจะมีการส่งเสริมการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันซึ่งเราได้คุยกันในระดับท้องถิ่นแล้วก็คือทาง
ค่ะ
จังหวัดเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราจะเริ่มมีความสัมพันธ์ที่ดีกลับคืนกลับมา
อืม
แล้วก็ทำให้สินค้าหรือการค้าขายในพื้นที่เนี่ยสามารถกระจายรายได้ให้กับในพื้นที่ทั้งสองประเทศนะครับไม่เฉพาะประเทศไทยอย่างเดียวทั้งสองประเทศระหว่างนี้ก็มีคนที่คนไทยก็ข้ามไปฝั่งประเทศเมียนมาเหมือนกันประเทศเมียนมาเองเขาก็มีท่องเที่ยวที่เป็นวัดวาอารามค่อนข้างดีอยู่หลายตัวนะครับตอนนี้เราคุยกันในระดับท้องถิ่นแล้วว่าเราจะส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันที่ก่อนโควิดกลับมา
อืมค่ะ
ในขณะเดียวกันมันก็แก้ปัญหาในเรื่องของปัญหาเรื่องชายแดนด้วยที่ยังมีการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายทั้งคนไทยเองทั้งครับ
อืม
เพราะเนื่องจากพอเปิดแล้วเนี่ยมันก็จะสะดวกในเรื่องของการเดินทางเพราะว่าสะพานแห่งที่หนึ่งเนี่ยจริงๆคือสะพานเชื่อมใจระหว่างคนไทยกับคนเมียนมาบริเวณชายแดนแม่สอดกับเมียวดีได้ดีอย่างดีเลยถ้าใครมาเนี่ยเห็นจะมี
ค่ะ
สถานการณ์ตรงนี้เห็นชัดเจนในขณะเดียวกันเนี่ยผู้ประกอบการต่อเนื่องอย่างเช่นรถขนส่งก็ดีร้านอาหารก็ดีร้านค้าให้บริการต่างๆเนี่ยก็เริ่มที่จะฟื้นตัวกลับมาแล้วตรงนี้มันถือว่าสะพานเนี่ยคือหัวใจ การที่จังหวัดตากสามารถเปิดสะพานแห่งที่1ที่แม่สอดได้เนี่ยก็ทำเป็น เกิดการกระตุ้นให้จังหวัด อื่นๆซึ่งมีชายแดนกับประเทศพม่าเนี่ยพยายามที่จะหาความสัมพันธ์แล้วก็เร่งเปิดกันล่าสุดเราก็ได้รับการประสานงานจาก
ค่ะ
อำเภอแม่สายเหมือนกันนะครับว่าอยากจะเปิดเช่นเดียวกันเราก็อยากภาวนาให้ทุกด่านได้เปิดเพื่อที่จะทำสภาพความสัมพันธ์อันดีจะได้กลับมาเหมือนเดิมครับ เชิญชวนนะครับ
ค่ะเป็นกำลังใจนะคะ
อยากให้เชิญชวนมาเที่ยวแม่สอดนะครับเชิญเที่ยวที่ตากนะตากมีอะไรเยอะแยะครับตากเป็นจังหวัดเล็กๆแต่มีอะไรมากมายที่ทุกท่านอยากมาแล้วจะติดใจครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณทางท่านผู้ว่าสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์นะคะที่ได้มาร่วมพูดคุยกันในรายการ Thailand I Love You ค่ะขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นเหมือนออเดิร์ฟเรียกน้ำย่อยเฉยๆนะยังไม่ได้คุยกันถึงภาพรวมใหญ่ๆของจังหวัดตากเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะเชิญท่านผู้ว่ามาพูดคุยเพิ่มเติมกันอีกนะคะสำหรับรายการ Thailand I Love You คุณสามารถติดตามได้ทุกวันเสาร์ในช่วงเช้าๆแบบนี้วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ